สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Design by AJPelectronic นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทำวงจรวัดระยะทางนะครับ หรือง่ายๆก็คือเป็นตลับเมตรมิเตอร์นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ เราจะใช้ตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับในการใช้งานแล้วก็ใช้ตัวจอ OLED นะครับในการแสดงผลตัวนี้นะครับ เปิดปิดง่ายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดแผ่นทองแดงที่ได้เตรียมไว้ จากนั้นใส่ capacitor 22 พิโคฟาราดจำนวน 2 ตัว ใส่คริสตัล 16 เมกะเฮิรตซ์ ใส่ซ็อกเก็ต 28 ขาตัวนี้จะเอาไว้ใส่ IC Controller IC 7805 ตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับแรงดันให้คงที่เหลือ 5 โวลต์ ใส่ก้างปลาตัวเมีย 4 ขา ตัวนี้จะทำเป็นซ็อกเก็ตสำหรับยึดจอ OLED ใส่สวิตช์ ใส่ Ultrasonic Sensor โดยหันด้านหน้าออกไปข้างๆนะครับ ก็จะมีใส่ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นใส่ขั้วถ่าน 9 โวลต์ บัดกรีให้เรียบร้อยครับ นำ IC ที่อัดโปรแกรมแล้วถอดออกมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัวประมวลผล โดยหันรอยแหว่งไปทางซ้าย จากนั้นก็ใส่จอ OLED ขนาด 128x64 ลงไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาของเครื่องวัดระยะทางนะครับ ของเราประมาณนี้นะครับ ส่วนแผ่นขาวๆที่เห็นอยู่นะครับ ผมเป็นแผ่นพลาสวูดนะครับ โดยตัดมาให้พอสมควรนะครับ เพื่อที่จะยึดเป็นฐานนะครับ โดยยึดจากสกรูนะครับ หรือน็อตตรงนี้นะครับ 2 รูที่โดยเจาะเอานะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน 9 โวลต์นะครับ พอดีถ่านผมใช้ตั้งแต่เดือน 1 ของปี 65 นะก็เลยเขียนไว้ นะครับ ตอนนี้เวลาเริ่มการใช้งานนะครับ เราก็กดสวิตช์เปิดตรงนี้นี่เองครับ กดขึ้นนะครับ โอเค มันก็จะเห็นตัวจอมันนะครับ ก็คือบอกระยะทางนะครับ ตัวสีน้ำเงินนี่นะครับ บอกระยะทาง ตอนนี้ผมส่องขึ้นบนเพดานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 48 เซน แต่คราวนี้มันถ่ายคลิปค่อนข้างยาก ผมเลยใช้กล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้นะครับ เป็นผนัง ผมก็จะเอียงให้ดูนะครับ ตัวนี้วัดดูนะครับ ตัวนี้ ระยะห่างตัวนี้ประมาณ 8 เซนนะครับ เลื่อนเข้าไปใกล้นะ 7 6 นะครับ ไปเรื่อยนะครับ 5 นะครับ ประมาณนี้ผมก็เลื่อนออก ค่อยๆเลื่อนออกนะครับ ก็จะเห็นว่าระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราหันใส่ผนังสีขาวตรงนี้นะครับ พอดีมันไม่ค่อยเห็นนะผมพยายามจะเอียงเห็นนะ ตัวนี้ห่างประมาณ 30 เซนนะครับ ผมเคยวัดได้ใส่ผนังนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆเกือบ 2 เมตรนะครับ เมตรกว่านี้ก็รู้สึกจะมี error เยอะแล้วนะครับ ก็ ถ้าให้เสถียรก็อยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ถึง1เมตร20 อะไรประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองหาผนัง มาวัดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนมุมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมุมแล้วนะครับ ก็คือหาผนังที่กว้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมชี้ขึ้นบนเพดานนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เพดานผมก็ได้ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าลองชี้ผนังดูนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากผนังประมาณ 70 เซนนะครับ ผมเลื่อนเข้าไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยอย่างนี้นะครับระยะทางก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมเลื่อนออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นเมตรแล้วนะครับ ประมาณเมตรกว่าแล้ว ก็คือวัดได้เกือบ2 เมตรนะครับ แต่พอดีผมจะตกขอบแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายได้แค่นี้ นะครับ ก็จะยิ่งไกลยิ่งมีค่า error นะครับ ตัวนี้ก็ลอง เอาไปทำดูนะครับ ถ้าใครสนใจโครงงานของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษานะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถ่านแค่ 9 โวลต์เท่านั้นเอง ถ้าปิดก็กดปิด นะครับ ง่ายๆครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากโครงงานของผมเรื่อยๆด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ